นายสมศักดิ์เทพสุทินนะคะได้ยื่นลาออกจากรัฐมนตรียุติธรรมและสสพลังประชารัฐแล้วนะคะรวมถึงสมัครเข้าเพื่อไทยวันที่ 20 มีนาคมนี้ค่ะโดยเจ้าตัวนะคะได้เปิดแถลงข่าวที่ร้านอาหารย่านสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีถึงอนาคตทางการเมืองพร้อมกับโชว์ใบลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรมสมาชิกพรรคพลังประชารัฐรวมถึงยังมีใบสมัครสมาชิกเข้าพรรคเพื่อไทยซึ่งจะเอาไปส่งในวันจันทร์ที่ 20 มีนาคมนี้นายสมศักดิ์บอกว่าตอนนี้เนี่ยมองไปที่พรรคที่จะเกิดแลนด์สไลด์ที่จะช่วยกันประคับประคองสถานการณ์เศรษฐกิจในภาพรวมค่ะ ส่วนพรรคเพื่อไทยวันนี้จัดงานคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนเปิดตัวคนที่จะลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 400 คนนะคะบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยรวมถึงนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาชินวัตรแล้วก็ยังมีคุณสนธยาคุณปลื้มบ้านใหญ่จากจังหวัดชลบุรีก็มาร่วมด้วยการเปิดตัวครั้งนี้มีอดีตสสจากพรรคอื่นนะคะอย่างน้องสาวของคุณสมศักดิ์เทพสุทินค่ะคุณพันศิริกุลนาสิริจากพรรคพลังประชารัฐนะคะก็มาเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสสสุโขทัยคุณสุกมลคุณปลื้มภรรยาของคุณสนธยาก็เปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสสชลบุรีรวมถึงคุณสรวุฒิเนื่องจำนงอดีตสสพลังประชารัฐมาเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสสชลบุรีเช่นเดียวกันค่ะทางคุณอุ๊งอิ๊งประกาศ 3 นโยบายที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะคะทั้งแก้จนทั้งลดช่องว่างของรายได้นอกจากนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทต่อวันเงินเดือนจบปริญญาตรี 25,000 บาทสร้างอาชีพ 20 ล้านตำแหน่งแล้วนะคะยังมีนโยบายเติมรายได้ให้กับทุกครอบครัวให้มีรายได้ขั้นต่ำ 20,000 บาทต่อเดือนด้วยนะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะวันนี้มาที่ช่อง 9 เรานะคะมาออกรายการที่อสมทก็พูดถึงกรณีที่กกต.ได้ประกาศเขตเลือกตั้ง 400 เขตบอกนะคะว่ามีผู้สมัครของพรรครับผลกระทบบ้างค่ะซึ่งก็ได้ให้กำลังใจแต่ก็เชื่อว่าไม่มีผลกระทบต่อการวางตัวผู้สมัครล่าสุดได้รับสัญญาณเพิ่มเติมจากนายกรัฐมนตรีหรือไม่เกี่ยวกับการยุบสภาคุณอนุทินบอกนะคะว่านายกพูดชัดแล้วค่ะว่าในการประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาน่าจะเป็นครม.นัดสุดท้ายแล้วก็เชื่อว่าการยุบสภาก็แคบลงในขณะนี้ที่เหลือไม่กี่วันซึ่งจะเป็นวันไหนพรรคมีความพร้อมกรณีของคุณชูวิทย์ที่เดินหน้าตรวจสอบพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ร้องให้ยุบพรรค คุณอนุทินบอกว่าถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยก็พร้อมให้ตรวจสอบนะคะแล้วก็ไม่กังวลเพราะมั่นใจว่าที่ผ่านมาในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลก็มีผลงานมากมายและในสภาสสของพรรคก็รับผิดชอบต่อองค์ประชุมแล้วก็เชื่อว่าจะสามารถชี้แจงประชาชนได้